าน้ำเงินน้ำเงิน แล้วทีเนี้ย ก็ก็แชร์กันกิน เพราะว่า คือแล้วคือเหมือนจะชอบนะ เหมือนมิกเหมือนมิกจะชอบแล้วสั่งมาแต่คุกกี้อันนั้นอะ
อ่าฮะ
เล่าให้ฟังเฉย
แค่นี้
ๆก็แค่นี้แหละ
แล้วโหแล้วมันบรรทุกคนแล้วมันบรรยายแบบบรรยายแบบยังไง บรรยายแบบซองสีนี้นู่นนี่นั่นอ่ะ
ไม่คือเอาจริงป่ะพี่อะ
ตั้งใจฟังสรุปแค่เล่าให้ฟังเฉย
เวลา เวลาเล่าใช่ป่ะจะเป็นคนที่แบบโอเคเล่าไปก่อนแต่สักพักอะเรานึกถึงอนาคตที่เราจะต้องพูดออกไปอะและพี่รู้สึกว่าเออจุดฮาของมันอะพี่พูดไม่ได้ คือแบบว่ามันเป็นสิ่งที่เราอาจจะแบบยังยังหน้าอาจจะยังหน้า อาจจะยังพูดไม่ได้
ๆอะไรยังไงอะไรอย่างนี้ อยู่ พี่โปอยู่เลกับเลโก้อะไรนะอ๋อไม่ใช่อยู่เลพี่โปอยู่กับเลโก้สนุกไหม สนุกครับเขาเป็นคนแบบบันเทิงบันเทิงนะพี่เลโก้อะ
ก็เหมือนเลี้ยงลูกมาก
วันนั้นทุกคนรู้ไหมม่อนหลับแล้วผมเกือบนอนได้นอนกับเลโก้กับกับพี่อะไรนะ กับพี่ พี่อะไรวะพี่ตุ้ยละ วันนั้นม่อนหลับนะครับม่อนไม่ยอมลุกมาเปิดประตูให้ผมผมก็เลย ผมก็เลยอยู่กับเลโก้
ไม่ผมมาโทรตามโปกลับห้อง
วันนั้นตอนนั้นหลับก่อนแล้วก็โทรตามมาทีหลัง
อืมคือหลับก่อนแล้วรู้สึกว่าตื่นมาเอ้ามันยังไม่ถึงห้องอีกหรือว่ามันเข้าห้องไม่ได้
วันนั้นอะเตรียมเตรียมตัวแล้วตอนนั้นคืออาบน้ำแล้วอาบน้ำกำลังจะนอนแล้วแม่งโทรมาเลย อยู่ไหนอะอยู่ไหน
แล้วผมก็แบบออกไปที่ระเบียงแล้วผมก็แบบมองซ้ายมองขวาอ๋อ
อยู่ห้องเลโก้
จะเช้าแล้วนี่หว่า ฮัลโหลโป อยู่ไหนเนี่ย ฮะ จะไปเดินหาดตอนเช้าจะดูพระอาทิตย์ขึ้น มึงกลับห้องเลยนะตื่นมาแล้วไม่เจอเนี่ย
ไม่วันนั้นวันนั้นอยู่เนี่ยอะไรนะวันนั้นอยู่ริมริมหาดกับเลโก้แล้วก็แบบทีมโปรโมทอะไรอย่างเงี้ยผมก็นั่งเมาเมาไปนั่งเดินไปเซวงเซเว่นแล้วก็เดินกลับมาแล้วก็นั่งอยู่ตรงนั้นนั่งอยู่กับทีมงานแล้วก็เลโก้ ผมก็นั่งเมาเมาเมาจนแบบตีสี่ครึ่งผมก็กลับละโทรหาม่อนประมาณแบบสี่กี่สายอะสามสี่สายอะไม่รับ ก็เลยแบบ บอกพี่พี่บอกเลโก้ว่า ผมนอนห้องพี่นะคืนนี้เพราะว่าม่อนหลับแล้ว ก็เลยอาบน้ำทุกอย่างเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อืม
ม่อนโทรมา คือวันนั้นกำลังจะขึ้นเตียงเลยทุกคนวันนั้นแบบพี่ตุ้ยหลับไปแล้วผมก็กำลังจะขึ้นเตียงเลย ฮัลโหล อยู่ไหนอะอยู่ไหนผมก็แบบ อะไรก็อยู่ อยู่ห้องเลโก้แล้วคือผมกำลังจะนอนแล้วแบบง่วงมากวันนั้นแบบง่วงมากไม่ไหวแล้ว ผมก็เลยต้องกลับไปนอนกับมัน แล้วนอนกับมันไม่ทันไร มันก็ฟึดฟัดฟึดฟัดอีกแล้วอะอาการเดิม <laughs> อันนี้อาการเดิม ผมก็แบบเออนั่งนั่งนอนดูหนังแป๊บนึงง่วง ง่วงก็เลยปิดโทรศัพท์นอน อุ้ยทุกคนมีไหนมีใครไปเวียดนามบ้างแบบมี plan ไหมมี plan
พี่ว่านะ พี่ว่า inter fan เราก็ ก็มีนะ แล้วพี่กลัวแบบเขาแบบฟังเราไม่รู้เรื่องอะทำไงดีปอ
เดี๋ยวผมเปิดเสียง Gemini ให้ฟัง
<laughs> เขารู้หรือเปล่าว่าเจมีไนน์ที่เราหมายถึงคืออะไร
Gemini โฟร์ไม่ใช่ Gemini ซัมซุง
เดี๋ยวพี่จะเป็นเป็นล่ามให้เอาไหม
ได้ อ่าเอางั้นเอาอย่างนี้นะคือ เวียดนาม มีใคร ในนี้ในไลฟ์ plan ไว้บ้าง
Who
ครับ
you want to go to Vietnam Fan day in this life?
<laughs> ชอบมาก อุ้ยจองตั๋วเครื่องบินแล้วเหรอ
Some someone you do do you want to go to Vietnam please? มีแผนแต่ไม่มีตังค์ Oh no.
โอ้ มีคนมีคนบอกว่าอะไรนะ มีแผนแต่มีเรียน มีเรียนเหรอเราก็โดดเรียนสิ เดี๋ยวผมไปเรียนให้แล้วพี่ไปขึ้นโชว์แทนผมโอเคไหม <laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น เรียนเจ้า สวัสดีครับแฟนๆเวียดนามทุกคนนะครับ
Hello every <laughs> Hello everyone in this live. I will translate Pocket.
ไอวิวทางทะเลโปเกมอนสายหัวคืออะไร <laughs> ไม่น่าพูดเลยกู
Hey. I'm I'm bad at English but I good England. I can speak England. ไม่ง่วงกันเหรอคะ เอางี้โปรแบตพี่เหลือห้า ถ้าแบตหมดแบตเหลือหนึ่งอ่ะเราต้องลงไลฟ์ไม่งั้นตัดแน่
ได้ ก็ให้ไลฟ์ตัดไปเดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์แทนแป๊บหนึ่ง
My battery is five percent. I will go.
ม่อนอาจจะ ลงนะครับแต่ผมยังไม่ลงนะครับทุกคน
Oh no.
ไม่ เดี๋ยวลงเดี๋ยวไลฟ์ต่ออีก
I will go if
สักห้าทีอะ
my battery is zero zero zero.
อ๋อโอเคทีโร
Yeah, alright, alright. Because I want to go to eat something before I sleep. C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 .
ผมจะพูดภาษาอังกฤษที่คนไทยฟังแล้วเข้าใจนะครับ
ยังไง
Zero
ไหนไหนไหน
โอเค
สวัสดีเป็นภาษาเวียดนามเหรอซินเจ้าไงผมผมไม่ค่อยรู้ภาษาเวียดนามเลยอะแบบน้อยมากแต่ผมต้องไปแบบเรียนเพิ่มแล้วปะ
ตินจา Will you sleep early อืมแปลว่าอะไรอ่ะ
อุ๊ยวันนี้เราก่อนที่ม่อนจะแบตหมดนะครับเดี๋ยวผมเราจะให้แบบยังไงอะผมอยากจะขอบคุณทุกคนนะครับที่แบบอยู่ด้วยกันมาตั้งแปดเดือนเอ้ยไม่ขอบคุณเรื่องเมื่อเช้าก่อนเมื่อเช้าปั่นเทรนให้ผมผมชอบนี่มากเลยอะ
อ๋อใช่
เอเนี่ยแฮชแท็กอะแฮชแท็กพอพอแปดเดือนมันเลิศไปเลยล่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ translate ให้แบบแบบว่า inter fan ได้เข้าใจไง
ก็
โอเค
thank you for เอ้ยเอาเราพูดภาษาไทยโอเคขอบคุณสำหรับแบบช่วยปั่นเทรนกันเมื่อเช้าที่แบบโอ้ขึ้นถึงขึ้นถึงแบบแบบอะไรอะไรนะอันดับสามเลยใช่ไหมคือแบบเยอะมากคือแบบขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วยกันปั่นเทรนก็
อื ม โอโปเกเซตอ่า
คือผมผมผมขอโทษทีที่ผมไม่ได้ตื่นมาปั่นด้วยนะครับเพราะว่าผมสลบยาวเลยทุกคน
เอ้ย หยุดหยุดก่อนได้ไหมพอก่อนได้ไหม
อ๋อโอเคโอเคโอเค
โอเคโอเคโอเคโปเกเซตอืม thank you everyone for
ปั่นเทรน
hashtag hashtag อ่า in X ปันปันเทน you know ปันเทน <laughs> อ่า in X and Pro said อ่า thank you because it have a top three yeah top three in X Pro said oh thank you thank you wow thank you very much yeah
ชอบมาก
Forget on and Poke said uh sorry for I I don't wake up in the morning I'm sleeping yeah
โตเชิญโตโต้ได้ไหมโตโต้ไลฟ์เหรอทุกคนน้องไลฟ์เหรอไม่ได้เจอน้องนานเนาะว่าจะไปเจอกันอยู่วันวันเสาร์นี้นะคิดถึงโตโต้คิดถึงเอาจริงๆคิดถึงคิดถึงแบบโตโต้ตะกายอะไรเงี้ยน้องเรานะ
I I hope everyone understand what I say นะแบบว่า I speak English a little bit
มีคนบอกโปรเกสไม่ไปเรียนเหรอผมผมไม่ได้ไปเรียนทุกคนผมสลสลบยาวมากเมื่อคืนเมื่อคืนผมแบบหลับสบายผมแบบผมก็เลยบอกไม่ไม่ไหวแล้วขอขออยู่บ้านสักวัน วันนี้ผมหลับถึงสี่โมงเย็นเลยทุกคนแล้วผมก็ไปวิ่ง
Oh, I will learn Thailand because I don't understand.
จริงเหรอไปเรียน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 ภาษาไปเรียนภาษาอังกฤษได้เหรอ
Yeah, it's good. ไม่เขาบอกว่าจะเรียนภาษาไทยเพราะว่าเขาไม่เข้าใจภาษาไทยเขา
โอ้
โอ้ we don't understand, don't worry, we can adjust for you. Oh, thank you. I don't understand too.
โอ้โปรเกรสไปโปรเกรสเรียนรอดอไหมเรียนรอดอครับผมรีวิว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 ใครอ่ะอยู่ไหนอ่ะอ้าวไปไหนเดียวว่า
I will แบบว่า learn English hard นะ because I will speak I want to speak English with everyone นะ Oh no, my TikTok is ค้างอ่ะ Oh no, TikTok ค้าง
อะไรอ่ะ ไม่ค้างไม่ค้าง
โอ๊ยไม่ TikTok พี่ค้างมันเด้งใหญ่เลย Yes, fighting, fighting. เอางี้ไหมเอางี้ไหมโอ้
โอ้ อะไรเหรอว่าไง
เฮ้ยแบตเหลือสามละไปดูคอนกันไหม
คอนไหนเหรอคอนเจมีไนน์โฟร์เหรอ
อ่า คอนเสิร์ตมีไนโฟร์
ไม่บอกไม่ไม่ไปไม่ไม่จริง
เป็น Secret
ไม่จริงหรือว่าจริงไม่รู้ต้องไปกันนะครับ
Meet in U S A please.
โอ้ย
Oh my god.
ไปอ๋อไปอเมริกาเหรอครับอเมริกาผมเป็นประเทศที่ผมแบบเคยใฝ่ฝันจะไปนะแต่ว่าแต่ว่าแบบไม่มีเวลาไปเลยอ่ะช่วงนี้ไม่มีเวลาไปเลยทุกคนก็แอบเศร้า
Oh my god, my battery is two is very very low. พี่แอลมอน
งั้น
do you want to dive pause nine one one?
ฮะ
Oh, I I like นะนี่ I will show you something. นี่ I have a a Porsche and Porsche and this one is Porsche. Yeah. อ่า three size นะ ไปคอนแบ็คพิงไหมไม่น่าจะได้ไปนะครับแต่ว่ามีคนแถวนี้ไป
โอ้ จับ spoil สิ
หรือเปล่านะเหมือนพี่แบบจำไม่ได้เลยว่าแบบ
ไป ไม่ได้ไปครับ
อืมใช่ไหม
<laughs> ทุกคนรู้ไหมว่าผมแบบ ผมเตรียมของมาหมดแล้วแป๊บนึงผมเอามาให้ดู
I like your accent นะโอ้ thank you thank you Oh no oh no my battery is low have only one I need to go นะ
งั้นงั้นงั้นลาทุกคนก่อนม่อนงั้นลาทุกคนก่อนเดี๋ยวไลฟ์ต่อให้แป๊บนึง
Oh my god สวัสดีครับผมต้องไปแล้วนะครับต้องไปชาร์จแบตแล้วนะครับแล้วก็ต้องไปหาอะไรกินแล้วก็ต้องไปนอนนะ จะบอกว่าขอบคุณพอพอนะครับที่ขอบคุณพี่พี่แฟนๆทั้งเก่าทั้งใหม่เลย ผม มันไม่สำคัญว่า พี่ๆจะแบบว่า ติดตามพวกเรามานานแค่ไหนหรือว่า อ่าเพิ่งติดตามหรือเป็นแฟนคลับใหม่มากๆอะไรอย่างนี้ขอแค่ว่าแค่พี่ๆชอบพวกเราพี่ๆก็เป็นอยู่ในด้อมพอพอแล้วเหมือนกันนะครับ ผมรักทุกคนขอบคุณที่ support พวกเรามานะครับรักทุกคนเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับหรือว่าอยู่ให้แบบไลฟ์มันตัดไปเลยแบบ
ได้ได้ได้อยู่ให้อยู่ให้มันตัดไปเลยมอน
ตลกแหละ
เดี๋ยวมันก็ตัดแล้วแหละ
พี่กลัวกลัวมันไม่ปิดไลฟ์ให้อ่ะ โอเคโอเคโอเค บ๊ายบาย ฝันดีนะครับทุกคนขอบคุณนะครับเอ้ย
นั่นแน่ เรียบร้อยนะครับ มอนก็ได้หลุดไปแล้วนะครับทุกคน มอนหลุดไปแล้วอะ โอเค มอน มอนหลุดไปแล้วครับทุกคนงั้นเหลือผมคนเดียวละ มางั้นเดี๋ยวผมจะไลฟ์ต่ออีกสักประมาณ สิบนาทีนะสิบนาทีแล้วกันไม่ค่อยได้ไลฟ์บ่อย เดี๋ยวที่โปรลองไลฟ์กี่โมงเดี๋ยวผมลงอีกสักอีกสักสิบนาทีผมค่อยลงแล้วกันผมอยากอยู่กับคนเนี่ย โอเคมอนไปละงั้นเดี๋ยวผมคนเดียว มาเรามา solo live กันเถอะ เฮ้ยมีคนฝรั่งเศสเขาบอกให้ผมพูดคำนี้ด้วยอ่ะ แป๊บนึงนะผม ทำไมผมแบบเปิดเสียงใน translate ไม่ได้ มันอ่านว่าอะไรอ่ะ อ๋อ why ทำไมมันเปิดเสียงไม่ได้ bro อืมสิวขึ้น โอ้โห Progress show your heart my heart คืออันนี้ Man U Manchester United มันแปลว่ามันแปลว่าฉันรักคุณเหรอแต่ผมทำไมมันเปิดไม่ได้มันเปิดเสียงไม่ได้อ่ะ why ทำไมอ่ะทำไมเปิดเสียงไม่ได้อ่ะเป็นเพราะอะไรอ่ะ โกรธว่ะ อืมขอโทษนะ ขอโทษผม ไม่ได้ตั้งใจมันเป็นแบบนี้ เออ ทุกคนวันนี้ คือผมแบบอยาก recap outing อีกอีกนะครับเพราะมันแบบเป็นอะไรที่ผมแบบเปิดโลกเหมือนกันเนาะเราได้เจอ แต่ละคนที่แบบ มุมที่เราไม่เคยเจออะ ทุกคนคิดว่ามันมันก็คือการละลายพฤติกรรมอะเนาะ เป็นครั้งแรกที่ผมแบบไป outing ด้วยแล้วก็เป็นครั้งที่ผมประทับใจด้วย ทุกคนคือจัดเต็มมากชุดแต่ละคนชุดผมก็ชุดผมเป็นไงทุกคนทุกคนทุกคนบอกมันในไลฟ์ว่าชุดผมมันเป็นยังไงบ้าง ชุดผมมันเป็นไงไอ้วัน outing มันถือว่ามันถือว่าดีไหมคือผมแบบ คือผมไม่รู้ผมจะแต่งอะไรผมก็เลยแต่งเป็นมวยไทยตอนแรกผมจะแต่งเป็นนี่ตอนแรกผมจะแต่งเขาบอกว่าเป็นธีมระดับโลกใช่ไหมผมจะแต่งเป็นเฟรดดี้เมอร์คิวรีตอนแรกอะ แล้วก็ถอดกางเกงมาเป็นมวยไทยแต่คิดไปคิดมา มันไม่ได้อะคือตอนขึ้นเวทีมันคิดไม่ทันก็เลยเอาเป็นมวยไทยแล้วกัน มันเลิศอยู่นะก็มันเลิศเลยล่ะมันเลิศเลยล่ะมันเลิศเลยล่ะ น้องกางเกงมวยอุ้ยอันนี้คือตัวอะไรอ่ะว้ายแล้วก็สวยกันนะเนี่ยอ้าว ทุกคนรู้ไหมว่าวันนั้นผมเตรียมชุดเองคือวันนั้นเป็นกางเกงเป็นกางเกงที่แฟนพี่พี่แฟนคลับให้มาด้วย คือวันนั้นกางเกงมันแบบมันน่ารักนะคือผมแบบหาโอกาสใส่หลายทีแล้วแต่ผมไม่กล้าใส่ผมก็เลยเอาไปใส่ที่ ที่ outing เป็นครั้งเป็นทุกคนทุกคนบอกว่า วันนั้นมึง top form ที่สุดแล้ว <laughs> ผมบอกจริงเหรอ วันนั้นผมทุกคนรู้ไหมผมขึ้นไปร้องเพลงจนนั้นนนลงอ่ะแล้วผมยังไม่ลงเลย วันนั้นนั้นพี่ณนนท์เขาเป็นอย่างเงี้ยนะครับ แล้วขึ้นไปร้องคนเดียวแหละโคตรเท่ พรุ่งนี้โปรไลฟ์อีกไหมพรุ่งนี้ผมไม่ได้ไลฟ์พรุ่งนี้ผมไปพรุ่งนี้ผมติดธุระนิดนึงครับผม พี่ยอมน้องโปแล้ว <laughs> ยอมยอมผมเรื่องอะไรทุกคนยอมผมเรื่องอะไร อีกกางเกงมวยเหรอตลกนะอันนั้นนะ ไปคอนแบ็คพิงอย่าลืมมารีวิวด้วยนะ ไม่ได้ไปทีนี้ผมพูดเล่น พูดเล่นเหรอ ไม่รู้ เดี๋ยวก็เจอ ม่อนแต่งอะไรม่อนไม่ได้แต่งครับวันนั้นคือผมอะบอกให้มันแต่งแหละแต่ว่าเอ้ยไม่ใช่ไม่ได้บอกให้มันแต่งว่าผมบอกว่าให้มันไปแบบขึ้นไปบนเวทีแบบ ก็แค่ขึ้นไปเป็นพิธีเฉยๆ ให้มันแค่ อือหือ ยังไงยังไงปีหน้าโบจะแต่งอะไรแต่งอะไรเดียครับ ไม่รู้เหมือนกันนึกไม่ออกเลย โบรีวิวพี่โฟร์พี่โฟร์เหรอ พี่โฟร์พี่โฟร์รีวิวต้องยังไงอ่ะคนนี้ที่เอาถ้าถ้าตอนไป outing อ่ะคนนี้ฮา คือคนนี้แบบ เป็นแบบ โรคแบบเหมือนแบบเขาเขาเป็นเป็นเป็นแบบยังไงอะตอนนั้นเขา เขาอยู่หน้าเวทีแล้วเขาก็กระโดดกระโดดเหมือนเขาแบบ ดีดอ่ะ แล้วเขาก็เต้นท่าเนี่ย โหยยืนดูเขาก็แบบผมก็บอกพี่ทำทำอะไรวะ เหมือนเขาเล่นนิ้วตัวเองอ่ะ อ่างั้นเดี๋ยวเอางี้ ถ้าถึงถ้าไลฟ์นี้ถึงล้านใจผมผมจะ ลง อันนี้ดีไหมทุกคนก็ทุกคนไม่กดใจเลยอ่ะ อ่ะถ้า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 ถึงล้านไลค์เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมต่อให้อีกประมาณสามนาที สี่ทุ่มสามสิบสามผมลง โปรรีวิวพี่แซมมี่หน่อยพี่แซมมี่เหรอพี่แซมมี่อุ้ยพี่แซมมี่แก คือผมอะ ผมอาจจะสนิทกับแกเร็วไหมอะถือว่าเร็วไหมผมอาจจะแบบ มันมีเรื่องอะไรให้คุยกันเนี่ย เพราะเราแบบเหมือนเราเล่น เล่นแบบรักป่วยเหมือนกัน แล้วมีอะไรให้คุยกันแบบ แบบย้อนรอย จะมีซีรีส์อีกเรื่องเมื่อไหร่คะ อืม ไม่บอก เอ้ยบอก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 แล้วบอกแล้วพูดเล่น ก็ ต้องพูดว่าอะไรอะคือมีแล้วนะครับแต่ว่ายังคือเอาจริงผมยัง spoil อะไรไม่ได้คือผมถ้าผม spoil ตอนนี้คือผมตายแน่นอนผมโดนฆ่าแน่นอนนะครับทุกคนผมอาจจะโดนปรับเงินนะครับ ผมอาจจะแบบโดนฆ่าตายได้นะครับอุ๊ยพูดคำนี้ไม่ได้โดนโดนแบบอาจจะตุยได้นะครับ <laughs> ผมถ้าผมพูดไปผมอาจจะแบบ ชีวิตอาจจะสูญสิ้น อุ้ย เป็นกระต่ายด้วยน่ารักมากอันเนี้ยขอบคุณครับ ใช่ถูกต้องทุกคนห้องดำถูกต้องครับพี่ห้องดำครับ อาจจะเข้าห้องดำได้ถ้า ถ้าถ้าแบบ spoil ซีรีส์ไปนะครับว่าจะเข้าห้องดำได้แต่ซีรีส์นี้ <laughs> ซีรีส์นี้มันแบบ ต้องพูดว่ายังไงอะ <laughs> ทุกคนชอบแน่นอนคือผมคือผมเป็นซีรีส์ที่ผมแบบมันตรง character ผมเลยนะ อุ๊ยเป็นแมวเหรอ คือมันตรง character ผมอยู่นะแล้วแบบ ผมว่าถ้า ถ้าอ่านแล้วอ่านอ่านแล้วแต่แบบเออผมก็ตื่นเต้นอยู่เพราะแบบ เออบทมันน่ารักอะบทมันน่ารักแต่ว่าไม่บอกว่ามันเป็นยังไงแล้วกันคือผม spoil ได้แค่นี้แหละมันไม่มีอะไร spoil ไปได้มากกว่านี้ละ เกตหยุดเกตหยุดไม่ไม่ spoil แล้วคือผมจะเป็นแบบพวกแบบเหมือนทอมฮอลแลนด์ไม่ได้นะครับที่แบบที่แบบยังไงอะจะ spoil หนังอย่างนั้นไม่ได้ คือผมจะต้องรูดซิปปากตัวเองแล้วเรื่องซีรีส์นะครับผมจะพูดอะไรไปมากกว่านี้ไม่ได้ คือถ้าพูดผมแบบอาจจะชีวิตดับศูนย์ ศูนย์สิ้นตายได้เลย อุ้ยหนึ่งล้านแล้วขอบคุณครับหนึ่งล้านแล้วขอบคุณครับ หนึ่งล้านแล้วเดี๋ยวผมต่อให้อีกสามนาทีห้านาทีไปเลย ห้านาทีเลยห้านาทีเลยสามสิบห้าลง จะได้เลขจะได้สวยๆอ่ะ สามสิบห้าลง รีวิวภูวินหน่อยครับภูวินเหรอ <laughs> วันนั้นผมให้เขาพากย์เสียงฮีทครับให้ฟังด้วย เขาผมชอบที่เขาแบบพากย์เสียงฮีทครับมากผม ผมจะบอกว่า How to Train Your Dragon เป็นหนังที่ผมชอบมากๆคือยังไงอะต้องพูดว่ามันเป็นหนังที่ผมแบบในดวงใจผมดูตั้งแต่เด็กเนาะแล้วแบบผมเห็นมันกลับมาทำเป็นกลับมาทำเป็นหนังแล้วผมก็ตื่นเต้นมากแล้วจะบอกว่าทุกวันนี้ผมก็ยังไม่ได้ดูผมไม่ได้ไปดูหนังแล้วอะ คือผมแทบไม่ได้ออกนอกบ้านเลยผมผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ How to Train Your Dragon ที่เป็นแบบ Live Action จะหาดูได้ที่ไหน <laughs> นะครับ แต่ว่าเอาจริงๆสำหรับผมอะวันนั้นพี่ภูวินคือ แกน่ารักอะคือวันนั้นแก อะไรไม่รู้อยู่ดีแกก็โดดขี่คอผมเลยผมก็แบบพี่เมื่อไหร่จะลงหนัก โปรคือตำนานเป็นตำนานจริงๆเหรอผมว่าตำนาน outing เหรอ outing ปีแรกก็เฉิดฉายงี้ปะ แต่แต่แต่ถ้าพูดเอาจริงๆอะถ้าแบบไม่ถ่อมตัวนะผมว่าผมวันนั้นผมก็พอตัวอยู่ <laughs> คือผมกลับมาจาก outing ทุกคนดูดิสิวขึ้นเลยผมไปเล่น banana boat กับโซฟาที่มันลากๆอ่ะทุกคน ไปเล่นมากับพี่จุงกับพี่เป่าแล้วก็แอลมอน โคตรสนุก พี่ปะพี่จุงเลี้ยงผมด้วยคือผม คือผมอะอยากอยากให้อยากจะแบบหันหารกันไงแต่พี่จุงบอกไม่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอนาคตมึงค่อยเลี้ยงกู ม่อนมาเหรอม่อนไปชาร์จแบตก่อนพี่ เฮ้ยแอลมอนเปย์ผมด้วยอะ ม่อนเปย์มาเยอะม่อน เมื่อไหร่พอพอจะมีหลานหลานเหรอหลานอะไรอ่ะ หลานอ๋อ ไม่บอกคือ คือมันมันไม่ใช่ไม่บอกหรอกคือมันสุดท้ายทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันต้องมีอ่ะแต่ว่า แต่ว่าผมผม มีอะไรในดวงใจแล้วแหละแต่ว่า จะเป็นยังไงทุกคนก็ต้องรอติดตามนะครับคือผมว่ามันก็ต้องประทับใจทุกคนอยู่แหละมันต้องตำนานอ่ะทุกคนมันต้อง